ว่าแม่งจัดไงกระดอกกระเดียแต่กูบอกว่าจัดอย่างน้อยจัดแต่เงี้ยเท่าเนี่ยแจกแค่ยังแจกแค่ได้เป็นร้อยแปดร้อยใบทุกมากันมานั่งแค่น้อยกินบ่ยินกินบ่พ่อเมื่อการเราพูดกูพ่อผมตัวโดยเฉพาะลูกแม่ไม่ได้เชิญมันมาอีกสักอย่างมาแล้วก็มาบอกพึ่งมันอยู่นี่หนีเข้าไปอยู่ในครัวเจ็บตัวถามว่าพ่อหาพ่อหาแม่เนี่ยกูพี่ไม่เป็นเจ้าภาพเนี่ยบ่ให้เกียรติกูจักเม็ดแต่ยังว่าเขากินมาได้กินอยู่หออย่างกระดอกกระเดียแท้มันหอที่ยังมันถือมาไว้แท้คันมึงบ่ได้กูเป็นเมียคนที่รับหน้าถือตามึงว่าเหมือนหน้าแค่ที่ยกมือหวัดดีมึงว่ากูขอถามมึงก็ดูคันว่ามึงเลยว่าเถียงกูมามาแท้กูเสีย
ถ้าจะ ฟังกู ฟัง เดี๋ยวฟัง ฟัง เอียหมอน อีขี่ขามึงเลยให้เกียรติผัวเนี่ยเถียงว้าวแวะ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 เชิญกูกับเชิญจะพอแต่เมียกูตัว มึงไม่อยากกันมาอีหามเลย ซื้อให้กูใช้ในท้องหรือว่าถ่าได้เอ็มร้อยแจก
โอ้ท้องมึงใส่เป็นท้องยังว่าแจกสิ
แมน
อุ้ยมึงส่งจากป่ามาเลยสิไงแท้
ห้าร้อยฝาแล้ว
มา
ไปนั่นบอกไว้กูจัดงานจัดงานตื่นแม่งจะตีสองคนกูขับรถพาไปเสริมสวยหัวมึงเลย
อยากว่างามเลย
อย่าเด้ออย่าเรียกกันเพื่อนกูขึ้นวิ่ง
ใจเย็นแน่ต่อ รูปรอก็อย่างอีป้า ใส่กางเกงใส่เสียใส่สูทใส่ท้องกวนพญโคโสประกาศอยู่น้ำวัดบางเวท
พี่น้องกัน พี่น้องกัน
พี่น้องเจ้า
เออ
แล้วใส่คานมาอย่างมาเราพอเท่าครับแก ก็จะมารับมาหอดผมเนี่ย ไปเร็วๆไปนั่งขารับท้องพี่น้องคุณจะมาเถียงกันอยู่นี่
ผู้บ่าวบวช บวชกับบ่บอก ปนั่นจะบอกพ่อบอกแม่มาขอ จะไหนจะมาหนีไปบวช เลยมาที่พ่อมึงเอาเข้าไปสีใส่ปากกล้วย
ใช่ล่ะ
ว่ามันต้องไปสีปฐมมือขึ้นนี่ตีอยู่ปากกล้วย
เจ๊ งั้นไผ่ล่ะ
สวัสดีค่ะปามีโม
ว่า รถป่านิโม
แม่จะพา
แม่พี่เติ้ลเหรอคะ
อ่า
หนูแฟนพี่เติ้ลค่ะ
โอ้โหลูกไข่เฮ้า
ลูกไผ่เขามาหัวแต่เทา
ย่า
อะไรคะ
ย่าทำไมหน้าเหมือนแพมเพิร์สอีกเกี้ยวเลยอ่ะ
ยากกับไปแต่งหน้ามาเราทุกมือยากกับว่าหนาก็ชีดอก
บวชก็ไม่ยอมบอก
ยากไม่มีเวลาเดี๋ยวน้อง
มาปองผมแม่ไม่ทันเลย
วะ ผมพ่อนาคพ่อเมื่อกี้กูพ่อนาค
พ่อพี่เติ้ลไม่รู้
พ่อพี่เติ้ล
ปูแล้วคะ
เออ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แผลหัวทำไม
กูไม่ได้แผลกูโหลกเอา
ย่า
อะไรคะลูก ย่า
แม่ หัวเมียกูเป็นดอกไผ่
แหมมันเลย
ตายแล้วเครื่องเป่าวันนี้
ขันเป่าใส่ทางที่บอดกูไม่ได้มาดิ
เนี่ย
แล้วพัดมาทางเคียงเป่าเหมือนพวกมึงทุบเคียงเป่านะว่ามันร่วมกันได้ติดร้อยก็ปีพอดี เอาเงินสกอนเดอร์ ขอบคุณค่ะ
ย่ามีชื่อหนูไหม
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณแม่แดงแม่เล็กพี่ดานะคะ
ครับขอบคุณครับ
จากรังสีบุ้ยมาไกลให้จากรังสิต จากนาแคไม่มีเลยเหรอคะ นั่งเฉยอยู่บ้านเจ้าภาพอะไรนั่งเงียบมาก เปลี่ยนชื่อวัดให้ใหม่แล้ว
วัดอะไรย่า
ไม่ใช่วัดนาแค
วัดอะไร
วัดนาแค
ว่า วางกัน
เดี๋ยวนี้ข้างหลังแยกกันปันปลากระป๋องสามแม่ครัวเลย
แง่ได้ไงขนเข้ามาเยอะๆสิรถมา
โอ้ยลืมเมือง แต่งตัวมางานบวชจะไหนมาแต่งหน้าเกลียดกระดอกกระเดียเท่
น่าเกลียดตรงไหนคะงานบวชก็ชุดขาวไงคะย่า
ผู้อยู่ข้างหน้าก็ได้เห็นอีบนตัวผู้เห็นอีบนตัวผู้เห็นอีบนตัวผู้เห็น
จะมองเห็นได้ไงคุมเข่าเลยนะคะ
พูดแม่ผู้อยู่ข้างหลังหน้าตาก็ได้เห็นอีบนตัวผู้เห็นอีบนตัวผู้เห็นอีบนตัวผู้เห็น
ย่าอย่าจับบ่อยนะ
ทำไมอ่ะ
เป็นย่าก็ไม่เว้นนะ
เห็นของลูกไผ่ละที่พ่อหนังสมัยตะกี้
หนังเรื่องอะไรคะย่า
สวรรค์เบียง
จากของลูกของเต้าคนมาหลายๆเนี่ยญาติลูกเต้าอยากอายไหมแม่
บอกเลยปู
ใช่ไหมลูก
ใช่ ย่า ปูใบหีหนู
อ่าเมื่อจะมีกับไปตอน
แม่แม่มึงสิ ไปนะบักว่าหลวงก็หลายแต่หลายของเขาหาแม่ไม่อย่าง
ย่า ย่าต้องจัดการให้หนูนะ
อย่า
ย่า ปูนิสัยไม่ดีเลย
แม่ก็มึงอะไรลูก
ย่า
ย่า ย่า ย่าลูก
เฮ้ย เป็นอย่างรถต่ำบ่
ดอกตีนเสียวัดหน้าแค่ให้กินแห้งหมด ตึ้มเล็กนะ
ย่าตัดออกใช่ ย่าก็บวชเหรอ
บวชอยู่ไหน
บวชสามคนเลยเหรอ
บวชผู้เดียว
ผมย่า วะ ย่ามากับอมราพรออนทัวร์ไหม
มาแต่หนา
ย่า ย่าเป็นมะเร็งเหรอ
บ่แมน
ระวังกัน
หมอนัดทำคีโมวันไหน
โอ้ยเล่าไปอีกละ
ย่า
อะไรคะ
หนูขาว
หิวข้าว กินขี่มาก่อนถึงจะมาบอกให้กูฟัง ไปนั่งอยู่นู่นย่าจะหามาสู่กิน
ไปแม่เจ้าห่อไป
ห่อยังว่าเราผลแก่ล็อกผันเนี่ยไว้หากินน้ำมัน โคตร
แม่ วันนี้ครับจะมาถึงแม่
ก็รอดเท่านี้นะลูกหล่ะป้าของอ้อมตัดหัวมึงตะหน่อยมาเข้าอยู่
โอ้ ย
แต่ว่าผมโลนบนตัวเข่งแล้วรถ ไปเบิ้งสันหลังมันคืออีปอบเลย แต่ว่าดีลูกไผ่ปากประแดก
บอกมันอะไรอีหยาปากหมา
ป้า บอกกับยาบอกว่าแสบเมียมันกระโดดกระเดียดแท้
เอามึงตีกูบอกอย่างว่ามึงก็ดีแต่กูหักมึงกูอยู่นะมึงหรอตัว
เอ้ยเบื้องหน้าเป็นมะเร็งเกกันตายแล้วมึงทำว่าตายแล้วมึงทำว่าตาย
เป็นมาแล้วกูที่เป็นยังกูจะตายแต่มึงเป็นเบาหวานมึงยังบ่ตาย
เสียใจเด้อสมมุติหมอเท่ากูกินยาเด้อ
มึงให้ดีแต่ไหนมาดีแต่บอกพี่น้องโคราชแน่
สมมุติกูฉีดเอา
ตายก้อนกู
บอกว่าสั่นบอกว่าเสียบอกแล้วนี่ก็แต่ว่าผมจะหาหันขามาทักตะวันออกไปเพราะ
อ้าว บอกแบบมามาเขาบอกแบบช่วยๆมึงอยากไปนอนอยู่โรงพยาบาลโคราชวะจ๊ะ
ปฏิโทษกูยังรถยากันคนคือกันทำมากันแท้ รู้จะมาตัวพันเองมันเราเรียกขายจะมาถ่าด่ากูอีกแล้ว
เอาเลย
ไอ้ลูกไอ้ช่วยกูจะคุยกับไล่คน
ตี
พี่ตีเวลาพี่มันเพิ่งลงเลย อีปอบตรงนี้ที่มาพ้นมันไม่ห่างไม่ต้องใส่อีปอบเนี่ย
เขาบอกพระเจ้าพระแท้ว่ามันมีจะมาสอนนี่สอนนะคนฟังตารางเนี่ยคุณไปเจ๊
หอนแมวทวนเทียน
เจ๊แม่ที่ว่าเป็นหมาอีปอบ
ไม่บ้านเขาก็ดูกันนี่เขาขากันแล้วดิ มานี่เขาจะเป็นกรรมการให้
มาเบอร์
คนที่กินเส้นกลางเส้นกลางเส้นกลางกูละเอียดเส้นกลางกูละเจ๊
มึงแทงมาหล่อเลยก็กะหรี่สวนรักแท้
แม่ แม่ จะเป็นยังไงแม่
โอ้ยเท่าแท้ แต่ภาษาเนี่ยมันรวมโรงพยาบาลมาหอดกูหรอก
เจ็บตรงไหนแม่
โอ้ยเจ็บคนเนี่ยคนเสียเอาหมด
ยาเท่าเจ็บไหมคะ
เจ็บเจ็บหลาเอาแม่ลูกแม่ลูก
ไม่แล้วไม่ใช่แม่กูแม่
ถามหาผมว่าอย่างนั้น
ยาเท่าแปลพวงหลีดค่ะ
มองอะไร
พวงมาลัยค่ะ
มามาตายแล้วก็มาเอา
ไปละไปมายังงานไป
เจ็บนี่
แม่แม่เรียกพี่ฟิวมาให้เรื่องพี่ฟิวแม่ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ตัวหนาตัวตาโคราชเป็นว่าถีบว่าผ่านตลกหรอก
แม่แม่ เรียกพี่ฟิวแม่
เพียงบอกคนในเรื่องลาออกไปมันได้เหลือทุกคนนี่
พี่ฟิวพี่ฟิว พี่ฟิวพี่
แม่ไหนอ่ะ
แม่ไหนเรียกกูไหม
กูเป็นผู้ชาย
โอ้ยเสียงอย่างแซวแซวโยงหันไปเสียงหมากัดกันเป็นเลยเสีย
เขาเอาเงิน
โอ้ยง่วงง่วงอยู่เดี๋ยวพอไปเห็นหงหลบปิดอีกก็ได้ เอา อยู่เทิงแห้งยากจังไหนจังมาผูกหมูไว้จังที่บัดนี้แม่
พูดไม่พอ หมูที่ไหน
อะไรอ่ะ
จิ้งหรีด
ดู
เดี๋ยวว่าจริงดีสองมันตะไคร้แต่ตัวนี้
ไปไปขอโทษ
เฮ้ยเป็นทหารที่เธอมาขาวเชื่อมตูนเนี่ย เพิ่งไปเพิ่งมากก็เป็นตะขาอยู่นั่นแหละนะ
บอกไหมคะ
โอ้ ยเฮ้ย เอาหาเลยเขาหลวงเขาไหล เฮ้ยไม่รู้อย่างไรคน
ก็เขาบอกว่าถ้ามาวัดนาแคน่ะถ้าไม่ได้ผัวแสดงว่าพลาด
กูพลาดครับเลย
บอกแล้วบอกแล้วอย่ามาล่อเล่นกับกู อายุบ่แก้วมาใส่สายเดียวว่าคุณนำรถด้วยกู
เอาลง
ย่านเรา
เฮ้ยเสียงยังข้างอินอยู่นี่มาตีเฮ้
จีกับลูกไผ่ว่านั่น
ผู้เอาเตะ
เออลูกไผ่จี
เอาไปโอ้ยแต่นั่นตัวเดี๋ยวมาย่ายจะเดี๋ยวคือมารู้เลย
เป็นอย่างคือมุมยังผู้บริพอ
ย่ายนี่จะไม่ยังมาคุยแท้ กินไม่ดีเจ้านี่
แกไม่ชอบอาบน้ำค่ะ
โอ้ โอ้นี่แหละไปพกมาน้ำอยู่
ไม่ยังอ่ะ
สเปรย์น้ำหอมดับกลิ่น เอาอ้าปากคุณย่ายคนที่รับกินไหน เข้าไข่เด้อเข้าไข่เด้อ รอบอยู่ข้าวปุ้น โอ้ฉีดนะแม่ฉีดปุ๊บหายปั๊บเลย น้ำหอมดับกลิ่นตาผีเปรต
อ่า
ใช้แล้วดีฉีดเพียงหนึ่งที
จ้า
ดับกลิ่นได้ตลอดวันเลย
พ่อใหญ่ฉีดให้หน่อย
ว้า
แหม
โอ้โห ผีปนินซีพี
เป็นรอนเลย
วันนี้เป็นร่องเลย
พ่อใหญ่มาไปทางขวากันไปไม่หลับไปเร็ว
เดินมาเด้อ
หอมหรือยังนะดมให้หน่อย
ทีนี้
อะไร
แป้งแปดหีมึงนี่
ว้ายนึกว่าหีหืนตา ย่าเท่า ยืมผ้าหน่อยค่ะ
โอ้เป็นวัดกีฬาเก็บแค่
อุ้ยผ้าไหม
วัว ตายแล้วแม่กู
ตอนนี้รวยเนาะผ้าไหมเสียหี
เก็บทั้งนี้แต่ว่ากูเนาะ
ว่าไม่คุยอย่างเดียวว่าแม่งตัวนี้บ่ได้แท้ย่ายนี่แล้วกินดิบแต่โดนแล้วตัวนี้
เอาลูกอ่างสักพอ
เอาประมาณตั้งแต่จังไหนขี่กันตื่นแล้วออกเลย
โอ้ยเดี๋ยวก็มันขี่กระเจือ ก็มันขี่กระเจือ
อะไรคะ
มดลูกไปเท่านั้น ปาดออกเป็นพ่วงเลยเอารับแก้มเหรอ
เลย เดี๋ยวเงิน ขอบคุณพี่กี้นะคะ
ครับขอบคุณครับ
มาย่ำไหนไหนย่ำ
มือนั้นว่าต้องง่ายงานดอกสูได้ดีให้โคราช
ขอบคุณพี่กี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอาแม่จะคือตายแล้ว
ขอบคุณค่ะ
ยังเงินก็ไปยัง
พี่มูกินว่าเดี๋ยวลงไปกินเป็นหมูเนี่ย กูเห็นเพิ่นกินข้าวหนาห้างก็บอกอยากน้ำเพิ่น
แตกลงไปอีปอกชุดจะใส่ไม่ได้แล้วนะ
เอา
เอาไปใส่บัดนี้
มาเอาเงินกันไปลงถูกต้องเนาะ แม่ผู้หญิงกินเหล้าไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
กินเลยแก้วละห้าร้อยเอง
มันหลับว่าคุ้มค่าราคาเงินเหรอเนาะเอาสู้สู้สู้มันเสียเวลากองมาจ่ายแล้วแล้วนี่แต่แง่เหรอ
เอาพี่สาวมานั่งตรงนี้
ใคร
พี่แม่
ไม่มึงเป็นใคร
ร้านที่หาแม่
เออแม่แม่มึงตีปอบมึงเลยกูไม่ไงมึงตัวเนี่ย
หลานไม่ได้หาหรอ
จ้า
หน้าเหมือนเจ๊ก้อยอีสานลำเพลินเลย
แจกกัน
ส่งตัวแทนมาเหรอ
นอกจากเหมือนหน้าแล้ว
อะไร
ขายังเหมือนอีก
บูลลี่
อ่ะตั้งอกตั้งใจเด้อ
สู้กับสู้สนะ
เสียเสียเมื่อนี้เป็นเมื่อสันวันบ่ดี วันผีแม่ยาสิขากับพาโลกภัย จะว่าเป็นจังไหนจังสีจังขากับพายา
โอ้เศร้าแล้ว สู้ขวัญแม่นั่นบอกพูดกูตัวเนี่ย โอ้ยนี่หอดใช้นอกบ้านเนี่ย
พี่
พ่อใหญ่ลูกพ่อใหญ่แก่ๆแล้ว
ฮะ
พี่พ่อใหญ่ ขอแบบสนุกสนุกได้ไหมคะ
แบบสนุกสนุก
เอาให้พี่น้องกรุงเทพได้เต็นนะคะ
เออได้เลยได้จัดให้ ปอปองปอปองปอปองปองปอปองปองปองปอสองสองสองปอในในโซ่นอปูปูที่ปาเสืออยู่ในที่ไหนป้องแป้งแป้ง
โอ๊ย ความสู้มาได้กับว่ามัน มันเป็นแนวเพี้ยนเนี่ย
ป้าป้า
สันกาย หยอกกับมาสวนสนุก เอ๊ะ มานี่จูดี้
ใครอ่ะ
มาอยู่เฮียงดิ
ว้า ว่าจะชื่อฝรั่งให้กู
ว่าจะสู้ในถอดเฮ็ดเด็กหัวอยู่มันแล้วสิบ่ได้แฮง
สู้จังไหนก็สู้ว่าเป็นนี่เลย
เอาเป็นไผแต่คือว่าสู้ว่าเป็น
เอาไปเป็นพ่อพาม
ฮะ
ไปเป็นพ่อพาม
พ่อพาม
เออ
เอากับพ่อพามแต่เขาใส่สู้
เอาว่าเขาใจนี่เลยเจ้า อันผู้มาสู้น่ะเป็นลูกคอยคอยเป็นพ่อเขาคอยได้เป็นพ่อพามเสียเลย
โอ้ จะเป็นพ่อผู้ที่มาสู้มือนี้
เออ
สู้ว่าเป็นแรงมารถเขาหาเองมันอย่างสั่น
เอามาบอกพระเจ้านะว่าเดี๋ยวนี้เขาตั้งของขวัญที่วัดเขาขี่แห่เขาขี่สู้ขวัญที่วัดคน
เอาไปทำไมกันแล้วเร็ว